บ้านหลังเนี้ยที่จริงอ่ะเราบิ้วกันมาปีหนึ่งละ
ที่น้องโตบิวอันพี่เอ็นชอบทุกมุมเลยทั้งบ้านเลย
สวัสดีครับ เรามาพบกันกับเปอร์เซียเฟอร์นิเจอร์ช่วงเยี่ยมบ้าน แขกพิเศษของเราก็คือพี่อุ้มครับว่าที่ภรรยา นายอำเภอป้ายแดงครับ บ้านหลังเนี้ยที่จริงอ่ะเราบิ้วกันมาปีหนึ่งละ ในส่วนของบ้านนี่ชอบส่วนไหนเป็นพิเศษครับ
ก็ชอบทุกมุมอ่ะที่บิวอืม
อืมดีใจจัง
ใช่ทุกมุมเลยไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องคาราโอเกะห้องแขกหรือว่าห้องรับแขกห้องกินข้าวในครัวแล้วก็ข้างหลังที่เป็นเคาน์เตอร์ซักล้างอะค่ะชอบหมดเลย
อืม ครับ อืม ครับ
ชอบบริการหลังการขายด้วยพอบอกว่าเออไอ้นู่นเสียหน่อยนึงหรือว่าช่วยมาทำลูกบิดประตูให้หน่อยทั้งทั้งที่น้องโตก็ไม่ได้บิวแต่ว่าน้องโตก็ให้พี่ช่างมาตลอดค่ะก็ชอบบริการตรงนี้ด้วยแล้วก็แนะนำพี่ๆเพื่อนๆไปว่าให้บิวกับน้องโตค่ะ
ก็พี่อุ้มบอกว่างานบิวอ่ะก็ชอบชอบนั่นแหละ แต่ว่าที่ชอบอ่ะชอบมาเปลี่ยนลูกบิดเปลี่ยนหลอดไฟติดรูปติดอะไรมากกว่า
ใช่ ใช่ติดรูปด้วย